ทุกท่านที่อยู่ในห้องนะคะ เมย์จากระยองค่ะ เป็นไทรอยด์เป็นพิษค่ะ ก็อยากจะมาแชร์แบ่งปันให้ท่านที่ถามมาเมื่อกี้นะคะว่าเอ่อที่เกี่ยวที่เป็นไทรอยด์เป็นพิษน่ะ ก็ทานโอเมก้าสามได้ค่ะ คือเป็นไทรอยด์เป็นพิษเนี่ยไปเป็นประมาณมาสองปีแล้วค่ะ ก่อนที่จะมารู้จักโอเมก้าสามก็กินยาของโรงพยาบาลอยู่ตลอด เอ่อในช่วงระยะสองปีก็กินมาเรื่อยๆ ตั้งแต่ครั้งแรกก็สามเม็ดลดลงมาสองเม็ดจนเหลือเม็ดหนึ่งแล้วตอนช่วงที่เหลือเม็ดหนึ่งอะค่ะ ก็มารู้จักกับโอเมก้าสามซึ่งคุณจันเพนได้แนะนำให้รู้จักตรงนี้ก็อยากจะเอามาดูแลสุขภาพตรงที่เป็นไทรอยด์นี่แหละค่ะ พอทานเข้าไปได้ประมาณสัก เจ็ดวันนะคะทานทานหยดหยดหยดเดียวนะคะ คือคือหลังอาหารเช้าหยดเดียวคือ เม็ดเล็กๆเท่าเม็ดถั่วเขียวอะ เช้าเย็นค่ะ ครั้งแรกทานเช้าเย็นกินเข้าไปนี่ ก็รู้สึกมึนๆอย่างอย่างที่ ที่ที่บอกค่ะ คือรู้สึกมึนๆหัวหน่อยๆแต่ว่ามันเป็นแค่แป๊บเดียว เพราะว่า คนที่เขาแนะนำอ่ะเขาก็ให้เรากินน้ำบ่อยๆ ในระหว่างวัน ก็มันมันก็เลยเกิดอาการที่เอฟเฟกต์อะแค่แป๊บเดียวคือ พอทานเข้าไปได้เจ็ดวันนะคะ มันจะรู้สึกปวดเมื่อยตามร่างกาย แต่ว่าก็รู้นะว่ามันเกิดจาก ที่ร่างกายเราปรับสมดุลตรงนี้ พอกินไปได้ประมาณสักสิบห้าวันนะคะ อาการที่ของไทรอยด์อะค่ะ ปกติอะมันจะเป็นคนที่เหนื่อยง่าย เวลาออกไปไหนเดินไปไหน หรือว่าไปโดนแดดหรือว่าไปข้างนอกบ้านอะไรเงี้ย มันจะรู้สึกเหนื่อยง่ายใจสั่นแบบเนี้ย เอ่อมันก็รู้สึกว่ามันมันลืมอะค่ะ มันลืมว่าเออเราเคยเหนื่อยง่ายอะไรแบบเนี้ย มันรู้สึก ดีขึ้นจนมานึกเอะใจว่าอ๋อ เราไปออกไปสวนเนี่ย มันหายเหนื่อยเนี่ย ก็เพราะเรากินเอ็นคาออยมานี่นะก็เริ่มก็เริ่มรู้สึกดี พอกินได้ประมาณสัก สักเดือนเดือนกว่าเนี่ยค่ะ ประมาณเดือนครึ่งอะค่ะ ก็ถึงเวลาที่หมอเขานัดพอดีหมอเขาจะนัดทุกหกเดือนมั่งสามเดือนมั่งแล้วแต่ไทรอยด์เราขึ้นเราสูงอะไรอย่างเงี้ยนะเขาจะนัดแบบนั้น พอถึงเวลาที่นัดไปหมอก็ เช็คดูเลือดค่ะ คือเจาะเลือดไปแล้วก็เอ่อไปไปดูเอ่อเลือดนะผลของเลือดอะ คือไทรอยด์มันอยู่ระดับที่ไม่สูงไม่ต่ำคือกลางๆ แล้วก็เขาก็ลดยาให้กินแค่ครึ่งเม็ด อืมจากวันนั้นถึงวันนี้ <coughs> เมย์ก็ทานมาได้ประมาณสักเกือบสามเดือนแล้วค่ะ ที่ทานโอเมก้าสามก็ไม่มีอาการเหนื่อยนะคะ ที่เหงื่อออกมากๆเหนื่อยง่าย ๆ อะไรเงี้ยมันหายแล้วก็อารมณ์ที่คอยแต่หงุดหงิดนะคะคนเป็นไทรอยด์มันจะหงุดหงิดง่าย ก็รู้สึกเบาลงแล้วก็นอนหลับสนิทดีค่ะ เนี่ยค่ะคือการที่ เอ่อเป็นไทรอยด์แล้วมาทานโอเมก้าสามมันก็รู้สึก รู้สึกว่ามันมันดีขึ้นกว่าเก่า แต่ถามว่าหายไหมมันก็ยังไม่หายนะคะ เพราะว่าเราเป็นมานาน เอ่อในระยะสองปีเนี่ยคือเป็นนานแต่ว่าไม่ ไม่ไม่เหนื่อยเหมือนเมื่อก่อน เนี่ยค่ะ คืออยากจะมาแบ่งปันให้ท่านที่เป็นได้ทานได้เลยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ คืนไมค์ค่ะน้องสุทิน